นะครับขอบคุณมากนะครับใครที่แชร์ให้อาจารย์ขอให้ร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีนะครับ นี่มีความตั้งใจนะครับอยากให้ลูกศิษย์อาจารย์ ต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถ้าใคร ต้องมีงวดเข้านะต้องมีงวดเข้านะครับยังไม่เข้า3ตัวเน้นๆตรงๆนะครับงวดนี้ไปซื้อไว้เลย ให้ซื้อไว้ก่อนทุกงวดนะครับเราจะไม่ให้ก่อนวันหวยออก2วัน3วันนะครับเพราะว่าอาจารย์เห็นใจทุกคนนะครับบางทีเลขให้ไปแล้วซื้อไม่ได้อันนี้อาจารย์ให้ก่อนเลยหลังหวยออกแค่วัน2วันอาจารย์ก็ให้เลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยอาจารย์ก็ให้ไปก่อนแล้วนะครับส่วนซื้อได้ไม่ได้นี้ คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ FC จากฝั่งลาวก็มานะครับ ใครพร้อมรัฐบาลแล้วนะครับ น้ำมัน เขาเอาไปขายอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ เหมือนกับอยากได้สินค้าไปขายอยู่ที่ประเทศลาว
แอปเปิ้ลเขียวแคนตาลูป
แอปเปิลเขียวแคนตาลูปสตรอเบอรี่ เขาไปบวงสรวงนะครับเขามีเซลล์ไปขายอยู่ที่ประเทศลาวนะครับเขาปิดยอดได้10 ล้าน นี่นะครับขายคอลลาเจนนี่เอาสินค้ากับพี่สาวไปขายนะครับเขาปิดยอดได้10 ล้านนะครับ เขาไปบวงสรวงทำเงินไปแก้บนนะครับเขาไปบนไว้นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ เขาประสบความสำเร็จ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ บูชาปู่กับอาจารย์มาได้บนล่างค่ะงวดสุดท้าย งวดก่อนสุดยอดค่ะอาจารย์นะครับ
เอาขึ้นหลังรถ
ครับเหรอวะ
บ่
รัฐบาลงวดนี้นะครับ สำนักอาจารย์บอลฝั่งทางใดครับบันแกงหน้าขานถ้ามีโอกาสจะได้ไปกราบไหว้ ทางบ้านกังหมื่นนะครับขี่เขามาทายบ้านเลยครับเห็นพญานาคองค์ใหญ่ๆนี้นั่นแหละครับ มีที่เดียวนะครับตำบลนาจารที่ ใหญ่ที่สุดในตำบลนาจารแล้วนะครับ รอหวยค่ะง่วงนอนแล้วค่ะ ตัวรองนะครับตัวรองนะไม่ใช่ตัวฟันนะครับเด่นศูนย์นะครับจดไว้เลย เด่นศูนย์นะครับเดี๋ยวลงให้อีกทีหน้าเพจนะ เดี๋ยวลงให้อีกทีหน้าเพจนะครับ เด่นศูนย์นะครับ00จดไว้นะครับใครไม่ทันขออีกทีได้นะครับ ใครไม่ทันรอได้นะครับขออีกทีได้ อยากทานคอลลาเจนทำยังไงคะอาจารย์นะครับ เดี๋ยวให้ทักเพจนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ทักเพจนะครับค่อยทักไปนะครับแล้วก็บอกว่า เป็นลูกศิษย์อาจารย์บอลนะครับเดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าให้ราคาพิเศษนะครับส่วนมากหน้าเพจเขาจะขายราคาเต็มนะครับ00นะครับจดไว้เลย00 03นะครับ05 06นะครับ อันนี้คือตัวรองนะครับอันนี้คือตัวรอง00นะครับ03 05 06นะครับ ตัวที่เน้นคือ ฟัน6เม็ดเดียว 1,000,000% ตัวที่เน้นคือฟัน6นะครับเม็ดเดียว 1,000,000% 6มาแน่นอนงวดนี้มั่นใจนะครับ6มาแน่นอนนะครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวงวดนี้จะให้ชุดเต็มก่อน แล้วก็ให้ตัวฟันเม็ดเดียวก่อนนะครับ พี่เล็กพิมพ์มาเลยนะครับ00 03 05 06นะครับใครฟังแล้วพิมพ์มาเผื่อบางคน ไม่ทันที่อาจารย์พูดนะครับ บางคนไม่ทันที่อาจารย์พูดนะครับ ตัวเด่นนะครับฟาด6นะฟาด6 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ60แถวที่2นะครับแถวที่2นะครับแถวที่2 60 61 63 64นะครับ แถวที่2นะครับ60 61 63 64นะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ กดลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับสวัสดีคนดู729ท่านนะครับ แถวที่2นะครับ60 61 63 64นะครับ พิมพ์มานะครับใครที่ตามอาจารย์ทันพิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยนะครับใครที่ตามอาจารย์ทันพิมพ์มาเลยนะครับ ใครทันครับ0ตัวที่ชนคือ6006นะครับตัวที่ชนคือ6006ตัวนี้เน้นไว้เลย ตัวนี้เน้นไว้เลยนะครับ6006นะครับเพราะอาจารย์ฟันให้คือฟัน6แล้วก็ลอง0นะครับ เม็ดเดียวฟัน6นะครับป๊าดเป็นไงล่ะพี่สันตินะครับฟันให้ ฟัน6 60 61 63 64นะครับ เดี๋ยวถึงวันอาจารย์จะจุดเลขธูปให้อีกทีหนึ่ง ยังไม่ถึงวันหรอครับเดี๋ยวสักก่อนหวยออกสัก2วันเดี๋ยวจะจุดเลขธูปให้นะครับ61 63 64เน้น06นะครับ งวดนี้ใครที่ชอบวิ่งรูดอาจารย์ฟันให้เม็ดเดียวนะครับคือ6ฟังดีๆนะครับ6เม็ดเดียวทั้งฟันทั้งรูดนะส่วนใครที่มีทุนเยอะนะครับ ฟันทั้ง6ทั้ง1แล้วก็ซื้อเจาะไว้เลย6006เพราะว่าอาจารย์ฟันซ้ำกัน2ครั้งนะครับชอบ61ค่ะตามมาอีกแน่ๆตรงกับที่ฝันเมื่อคืนนะครับ แคปเอาค่ะนะครับ เม็ดเดียว69นะครับฟันเม็ดเดียว69 69 60นี่ซื้อกันไว้เลยนะครับ69 69 69 96 60 06นะครับ3ตัว669อ่ะใครได้ยินอาจารย์พูดแล้วพิมพ์เข้ามานะครับ เม็ดเดียว69 3ตัว669รูด6นะครับ ซื้อทั้งเล่นบนเล่นล่างนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะออกบนออกล่างนะครับส่วนคนที่งบน้อยซื้อ2ตัวก็พอนะครับ60กับ69รูด6ไว้เลยตัวละ100ตัวละพันก็รูดไปเลยนะครับ ขอให้มาเด้อ60งวดนี้ เบิดหลาย เลยครับนะครับ ใครที่มีงบนะครับซื้อรูดไว้ก่อนนะครับใครที่งบน้อยรูด6ไปใครที่มีงบมากรูดทั้ง6รูดทั้ง0แล้วไปซื้อตัวเจาะนะครับตัวเน้นที่อาจารย์ให้ก็คือ69แล้วก็60นะครับ ตัวที่อาจารย์เน้นให้คือ2ตัวนะครับ69แล้วก็60เดี๋ยวใกล้ถึงวันเผื่อมีเลขเข้ามาเสริมแต่ที่แน่ๆคือ69กับ60นะครับตัวเน้นฟัน6 3ตัว669นะครับสลับซื้อนะครับ66กันไว้ด้วย66 2ตัวอาจจะเป็น62ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ พี่บัลลังก์นะครับ6 9รูด6นะครับนี่ มาแน่ๆนะครับ6งวดนี้มาแน่ๆ